สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Anime Last Stand ซึ่งช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมได้มี sneak peek ออกมาใหม่ ซึ่งผมยังไม่ได้ดูเลยนะ ลองมาดูพร้อมคนดูเนี่ย มาดูกัน อันแรกมีทั้งหมด สาม อันเลยนะ ทุกคนรู้กันไหมว่าตัวอะไรกันบ้าง ก็จริงๆก็น่าจะรู้กันนะว่าตัวอะไร อย่างตัวแรกเนี่ย เสียงเสียงเพลงดังมากเลย เบอร์ขนาดเนี้ย แต่ว่า ใส่ชุดแบบเนี้ย ผมว่ายังไงทุกคนก็น่าจะรู้กันหรือเปล่า ใครคิดว่าตัวอะไรอ่ะ ก็ผมเดานะก็คงจะเป็นยามิแหละครับ จากเรื่อง Black Clover ม่วงมาเลย แล้วก็เป็นดาบ ไอ้ชุดเนี่ยมันใส่เสื้อกล้ามไง ยังมองไงก็ก็ก็น่าจะใช่ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นตัว โอ้โหแม่งแดงเถือกเลยอ่ะ มองไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โอ้เฮ้ยผมพอมองออกอยู่ มันน่าจะเป็นตัวจากรูปปกของตอนเนี้ย ปัจจุบันอ่ะที่ยังไม่เข้ามาก็คือตัวอิจิโกะนั่นเอง อันนี้น่าจะร่างควินซี่หรือร่างฮอลโลวะ ไม่เคยดูบีดเลยดิ ใครรู้บ้างว่าเป็นร่างร่างไหน อ่ะ มาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่า เพิ่งออกมาเมื่อวันนี้เลยนะ ช่วง สิบเอ็ดโมง เป็นตัวสีเขียว อันเนี้ยเดาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือนะ มีปีก แล้วก็มีออร่าข้างบน ขอเดาแอตตาไม่ใช่ ก็คงจะเป็นยูโน่ละครับ โหแต่ตัวแม่ง เท่มาก น่าจะทำยากมากน่าดูอ่ะ ไอตัวเนี้ยผมเดาว่าตีแอร์แน่ๆการันตีเลย ต้องมีสักตัวหนึ่งอะผมว่าสามตัวเนี้ยต้องมีสักตัวหนึ่งที่ไม่ตีแอร์ อาจจะเป็นระดับ godly ใหม่ทุกตัวเลยนะเนี่ย ก็โดยรวมทุกคนคิดว่าตัวไหนจะเก่งมั่ง ผมขอเดาตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นยามิของคนกดไลค์เยอะ ก็เลยเก่งอ๋อไม่ใช่แต่ผมคิดว่ายามิน่าจะเก่ง อิจิโกะอาจจะไม่ตีแอร์หรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ แต่ยูโน่นี้อาจจะตีติดสถานะ ใครคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ